Supermodel Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Supermodel Networks 02 945 5500
สวัสดีครับ ผมดร.ธีระ เจียวบุญหยก ขณะนี้ผม มีโครงการ ในการทำงานเกี่ยวกับเกษตร ที่จังหวัดลำพูน ในนามของบริษัทเชียงใหม่เวสเซอร์ ที่ทำงานร่วมกับเกษตรกร ที่จะ ผลิต ผลพืชต่างๆรวมข้าว พืชผัก ไม้ผล หลายชนิด ที่จะปลอดสารพิษ คือทุกๆวันนี้ ชีวิตของคนไทยนะ ใช้ พืชผักที่บริโภคเนี่ย ที่ซื้อมาจากตลาดในส่วนใหญ่ก็จะเป็น พืชผลที่มีสารมีพิษทั้งนั้น แล้วก็คนไทยจะเห็นว่าเจ็บป่วย มากมายจากโรคต่างๆโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรวมทั้งมะเร็ง แล้วก็โรคอื่นเยอะแยะเลย ดังนั้นผมก็สนใจที่จะมาทำงานทางนี้เพื่อจะดูแลสุขภาพของ คนไทย ในจังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือแล้วก็คนกรุงเทพ เป็นส่วนหนึ่งที่จะผลิต สาร อาหารที่จะช่วยให้สุขภาพของ คนไทยได้ดีขึ้น อาจจะเริ่มต้นจากไม่มากนักแต่ว่าเราก็หวังว่า เราคงจะผลิตได้ มากขึ้นจากความร่วมมือของเกษตรกร ช่วงต้นๆอาจจะมีโครงการสัก500ไร่หรือ1,000ไร่ก่อน ต่อไปก็เราคงจะมีเครือข่ายมากขึ้น สุดท้ายนี้ผมคงฝากโครงการผมไว้ ที่ Supermodel นะฮะแล้วก็ถ้าจะติดต่อผมก็ที่เบอร์ 0866025153 หรือผ่านช่องรายการ Supermodel แห่งนี้ ที่อาจารย์ปิติก็ได้นะผมคงเรียนแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
Supermodel Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Supermodel Networks 02 945 5500